สนับสนุนโดย
บริษัท บางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่ารสต้มยำกุ้ง อย่าเพิ่งท้อ วันที่รอจะมาถึง
ครับผมผู้ใหญ่พิพัฒน์ลียากาศเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดของอำเภอพัฒนานิคม เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลดีลัง ได้รับแจ้งจากประชาชนมาว่ามีการลักลอบจำหน่ายค้ายาเสพติด
คุณตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการซ่องสุมเสพยาในบ้านหลังนี้ก็มาตรวจดูครับ โอ้โหบรรยากาศ
มีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ยประตูไม่มีคน
พี่ ผมว่าบ้านหลังนี้มันแปลกๆอยู่นะพี่ ถ้าบ้านเสพยาเนี่ยประตูเนี่ยมันไม่เปิดเองหรอกพี่
นี่ไม่มีอะไรหรอกเข้าไปนะไป
แกรอด้วยพี่
โอ้โหเฮ้ย บรรยากาศชวนสยองจริงๆซ่องสุมแน่เลยเนี่ย
อยากได้เพียบเลยพี่
อยากได้แล้วมีอะไร
เอ้า ก็มีอยากได้เนี่ยก็แสดงว่าไม่เคยมีคนเข้ามาเลยสิพี่
คนมันอาจจะลอดต่ำเข้ามาก็ได้
พี่ ผมขอโทษทีเถอะ พี่ฟังมาผิดหรือเปล่าเนี่ยไอ้ที่เขาแจ้งว่าซ่องสุมเนี่ยพี่ฟังผิดเป็นสยดสยองหรือเปล่าพี่
นั่นสิก็ว่างั้นแหละ
ห้องสุมไม่ผิดหรอกนะ
แต่ว่าลักษณะมันเนี่ย ไม่น่าจะมีสิ่งมีชีวิตเลยนะพี่แต่ถ้าจะมีเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตอะพี่
เฮ้ย บ้าเลยเขาบอกว่าบ้านเนี่ยมีคนอยู่เลยเนี่ย
โดนแล้วโดนแล้วโอ้ยอะไรวะ ตั้งสติตั้งสติ เด็ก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 นั่งหรือเปล่าวะ
คนไหมเนี่ย
คนสิพี่
แน่เลย
ไอ้น้อง ที่เคยเป็นเนี่ยไม่นับนะ
เช็คเช็คเช็ค
แล้วตอนเนี้ยเป็นคนหรือเปล่า
เป็นครับ
แล้วบ้านหลังเนี้ยไม่มีใครอยู่ใช่ไหม
มีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ เห็นมีใครเลยเนี่ยไม่เห็นมีใครเลยไม่เห็นมีเลย
มีเต็มเลยพี่ เหรอ
ไหนเรา
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่มีไม่มีไม่มีเลย
มีเยอะแยะเลย
ชัวร์แล้วคนเต็มแต่เราไม่เห็นขนลุกจนขนจะหลุดอยู่แล้ว
ดูสิ
เฮ้ยอย่างงี้สิเฮ้ยไอ้น้อง ไปไฟเปิดไฟเปิดเฮ้ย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  ไอ้แอบ แอบโอ้ยนี่ก็แอบโอ้ยมันแอบกันอยู่
เนี่ยเราตำรวจทั้งนั้นเลย
ว้ายหนีหนีผีหนีเฮ้ยไม่ผีไม่ผีโอ้ยตกลงมันซ่องสุมจริงๆแต่มันปิดไฟหลบตำรวจโอ้ยตกใจตกใจกลัวซะขนล่วงไปตั้งหลายเส้นที่แท้ไม่มีอะไรเลยแค่ปิดไฟโอ้
มืดเป็นห้องโถงโล่งก็คือมองไม่เห็นเลยเราก็เข้าไปโดยนำไฟฉายเข้าไปด้วยช่วงจังหวะที่เราเปิดประตูเข้าไปนั้นก็มองไม่เห็นด้วยเหมือนกันพอดีเจอหลานเขาก็บอกว่าแอบอยู่ในบ้านทันใดนั้นก็เจอ
ขอขอบคุณคุณพิพัฒน์ดีอากาศหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีเจ้าของเรื่องนึกว่าผีที่แท้นักพนัน